ตอนนี้อยู่กันที่ลมแชริวแวร์อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับ จุดตรงนี้ก็เคยมา ทำคลิปครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ตอนนั้น บรรยากาศมันเป็นบรรยากาศที่ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยคิดว่าจุดตรงนี้น่าจะวิวสวยนะครับ ก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ชมวิวครับผม นี่ฮะ ชมวิว นั่นนะครับ ชื่อลมแชร์ริวแวร์ ไม่รู้เป็นภาษาอะไรนะครับผม ก็อาจจะเป็นลมโชย อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ เสน่ห์ของเขาคือตรงนี้ครับ ผมคิดว่าตรงนี้นะ ที่มันเป็นไม้นี่ฮะเป็นเหมือนรูปหัวใจตรงนี้นะครับ แล้วก็วิวด้านหลังเนี่ยสวยมากนะครับ เป็นวิวของอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับ ฝนตกตะกี้ครับ เพิ่งหยุดไปครับผม นี่ครับ ชมวิวเลยครับผมนี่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  ชมวิว นี่ฮะ นี่ครับ วิวของอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับผม ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับ ก็น่าจะมีคนมากางเต็นท์อยู่ตรงจุดตรงนั้นนะครับ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ก็เขียนว่า เขตปลอดยาเสพติดห้ามเสียงดัง ครับชมวิวอีกทีหนึ่งครับ นี่สวยสวยงามมาก ครับ ท้องฟ้าก็เปิดแล้วนะครับผม นี่มีแสงลอดออกมาจากก้อนเมฆนะครับ เห็นไหม ลอดออกมาเป็นเส้นยาว สวยครับ MR.DRIVER ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลมแชร์ริวแวร์นะครับ <laughs> พูดผิด มัน สับสนนะครับผม นี่ก็ป้ายบอกนะครับ นี่เลย ลมแชร์ริวแวร์ป่าสนยักษ์น่านพะเยา น่าน56พะเยา96นะครับ จากนี้นะครับผม สดชื่นนะครับ นี่เลย ชมวิวชมวิววิวสวยๆ ธรรมชาติบำบัดครับผม เขตของอำเภอเชียงม่วนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปนะครับ ไปเชียงม่วนกลับเชียงรายครับผม